บ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าจะเพิ่มทางลัดของกลุ่มใน Facebook บนหน้าจอหลักทำยังไงอ่ามันมีประโยชน์อะไรดีกว่า ก่อนเอามีประโยชน์อะไรก่อน เวลาเราเข้าไปเพื่อจะไปไปในกลุ่มของ Facebook อ่ะมันไปเยอะมันมันกดเยอะมันกดเยอะเรารำคาญเรากดจึ๊กเดียวเราเข้าไปในกลุ่มเลยได้ไหมอ่าอันนี้เขาก็เป็นทางลัดที่เราสามารถสร้างได้อ่าสร้างให้ไว้อยู่บนหน้าจอหลักเลย กดปุ๊บไปกลุ่มใน Facebook ปั๊บไม่สนใจใครเลย ไม่สนใจกลุ่มอื่นเอากลุ่มเดียวอะไรอย่างเงี้ยอ่าอันนี้อันนี้ยกตัวอย่างคุณจะเอาหลายกลุ่มก็ได้นะคุณก็ไปทำเอาไว้หลายกลุ่มมันก็มีปัญหาหรอก โอ้ยทำเยอะก็เกะกะหน้าจอพี่พูดก็พูดเถอะว่ามาเราไปดูกันทำยังไงอ่าเราก็เข้าไปใน Facebook สิจ้าเราต้องไปสร้างทางลัดจากใน Facebook เนาะ เข้าไปใน Facebook อืม หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกนี่อ่านี่กลุ่มกลุ่มอันนี้กลุ่มนะจ๊ะกลุ่มอ่าเราเข้าไปในกลุ่ม is อ่าแล้วเข้ามาในกลุ่มแล้วเราก็ไปเลือกเอาสักกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะอ่ะอึสอ่ะแล้วเข้ามาในเลือกกลุ่มเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเลือกนี่จุดสามจุดมุมบนขวาตรงนี้นะอ่าเราก็กดลงไปบนจุดสามจุดจึ๊กเราก็จะเห็นนี่ครับนี่ เพิ่มลงในหน้าจอหลักอยู่ตรงนี้นะเราก็แค่กดลงไปจึก แล้วเขาก็จะขึ้นมาว่าเราจะเอาไอคอนเนี่ยมันจะเป็นไอคอนอย่างนี้นะขนาดหนึ่งต่อหนึ่งนะโอเคไหมจะเพิ่มเปล่าไม่เพิ่มมายกเลิกยกเลิกก็ไม่ได้เพิ่มสิ มันปรับแต่งอะไรไม่ได้พี่มันเป็นให้อย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็กดเพิ่มลงไปนี่อ่ะกดเพิ่มจึก เราก็เพิ่มทางลัดบนหน้าจอหลักเราเรียบร้อยอ่ะเราเคลียร์ออกไปก่อนจึกอ่ะแล้วเราก็มาดูโอ้โหพี่ <laughs> มาไว้หน้านี้เนี่ยนะมันหน้า เราก็ใช้กดแช่แล้วก็ลากเอา ลากไปไปหน้าอื่นเอาแก้อ่าเราก็มาอยู่ข้างๆ Facebook ตรงนี้ก็ได้อ่าเราก็จะเห็นว่าอันเนี้ยมันเป็นกลุ่มใน Facebook นะมีสัญลักษณ์ Facebook อยู่อันนี้เป็นกลุ่มนะจ๊ะอ่าเราก็แค่เพิ่มกลุ่มอย่างนี้ขึ้นมาบนหน้าจอหลักนั่นเองไม่มีอะไรมากมายเราก็เพิ่มลงไปซะเวลาเรากดปั๊บจึก ก็จะเข้ามาในกลุ่มในทันทีเลยก็ประมาณอย่างนี้อ่ะแล้วเดี๋ยวมีคำถามอีกเราจะเอาออกไงโอ้บี้เอาออกบี้กดแช่ไว้ดิเอานิ้วคุณกดแช่ไว้บนไอคอนตรงนี้อ่ะกดแช่ไว้ คุณก็จะเห็นนี่ อ่ะเห็นไหมลบออกจากหน้าจอหลักกดจึ๊กเราก็ลบออกจากหน้าจอหลักไม่ได้ออกจากกลุ่มนะพี่แค่ลบไอคอนนี้ออกจากหน้าจอหลักไปแค่นั้นเองก็จบ ทั้งเพิ่มทั้งลดเออทั้งเพิ่มทั้งลบไม่ใช่ลดลบลบออกไปเราก็ครบแล้วนะจะได้ไม่มีบางทีทำทำเพิ่มมาถามลบทำลบถามเพิ่มเออครับทำอยู่ในคลิปเดียวกันเลยจบไปเลยง่ายดีอ่ะเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ